สวัสดีครับ สวัสดีผมต้นอีซูซุ ซ.แสงมงคลนิคมโรจนะนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเลยเจ้า MU-X นะครับ ตัวนี้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ คันนี้เป็น Active สีบรอนซ์เงินนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
ราคารถอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับ สำหรับตัวนี้เลย มาด้วยกระจังหน้า สองชิ้นดุดุ diffuser ล่างสีดำด้านนะครับ พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ สูงต่ำในโคมเลย พร้อมโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับตัวนี้ ไฟหน้า bi-LED นะครับ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ อยู่ในโคมเลยสวยงามลงตัวทันสมัยมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ มาที่ในรุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ มาจากโรงงานนะครับ ถ้าลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานกับราคาล้านหนึ่งเนี่ยต้นว่าตัวนี้เป็นตัวคุ้มค่าที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ยางเป็น สองห้าห้าหก ห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับรุ่นนี้ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เลยนะครับมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟหรี่อยู่ในตัวเดียวกันหมดเลย แล้วก็ฝาท้ายเปิดใช้งานง่ายสะดวกนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เผื่อรถบรรทุกของไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ สวยงามมากพร้อมนี่พร้อมไฟเบรกดวงที่สามใหญ่ชัดเจนเลยนะครับ ฝาท้ายสะดวกสบายเบามากครับ ไฟถอยพร้อมทับทิมเรืองแสงนะครับ ตัวไฟถอยจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ diffuser ละหลังแบบดำด้านนะครับ ดุๆเลยสไตล์ MU-X Active ในส่วนเครื่องยนต์นะครับสำหรับ MU-X สองพันยี่สิบห้า จะมีเครื่อง สองจุดสอง นะครับ กับ สามจุดศูนย์ นะครับ ในส่วนในอ่าง Active จะมากับเครื่อง สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ นี่เลย สองจุดสอง Max Force นะครับ เกียร์ smooth อัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันนะครับ ตามสไตล์อีซูซุเลย เดี๋ยวต้นพามาดูห้องเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ใหม่เลยนะครับ ยูโร ห้า นะครับ ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ ห้า แล้วนะครับ ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ ในส่วนของลูกค้าถ้าซื้อ MU-X จะได้คูปองเช็คระยะส่วนลดค่าแรงไอ้ค่าอะไร ครั้งละแปดร้อยนะครับฟรีให้ห้าครั้งนะครับในส่วนของตัวรถรับประกันให้ หนึ่งแสนกิโลนะครับ สามปีแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ อ่าพามาดูภายในนะครับสำหรับเจ้า MU-X Active นะครับ ภายในตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัติแปดสปีดนะครับมาพร้อม อี เอส ซี ที เอส ซี คืออันเนี้ยมีระบบการลื่นไถลมีระบบช่วยขึ้นเนินลงเนิน ทุกอย่างมาให้ครบเลยนะครับที่ตัวท็อปมีคือในตัวในตัวนี้เราใส่มาให้หมดเลยพร้อมเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เลยใช้งานง่ายมากนะครับ มาพร้อมหน้าจอแปดนิ้วมีกล้องหลังมาให้นะครับจากโรงงานเลย ภายใน คุ้มค่ามากครับกับราคาล้านหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าอยากแต่งเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็มีแพ็กเกจหลากหลายให้ลูกค้าเลือกนะครับจะเปลี่ยนเบาะใหม่หรือว่า เสริมอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติม cruise control ที่พวงมาลัยก็สามารถเพิ่มได้นะครับตัวนี้อ่ะที่พวงมาลัย multifunction ก็คือปรับเครื่องเสียงอะไรมีมาให้แล้วนะครับมาจาก มากับรถเลย ในส่วนของแอร์นะครับรุ่นนี้ ก็จะมีแอร์ให้สามตอนนะครับเย็นสบายทั่วคันแน่นอน สวิตช์แยกเปิดจากด้านหลังได้นะครับสำหรับผู้โดยสาร มีไฟส่องแผนที่มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูเบาะที่นั่งตอนสองกันครับ เบาะตอนสองกว้างขวางนั่งสบายนะครับ มี จุดชาร์จไฟ ให้ด้วยนะครับ นี่เลย MU-X เดี๋ยวจะพาไปนั่งตอนสามครับ อันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดของ MU-X เลยเพราะว่า ผมว่าทุกตัวนะของเรานั่งตอนตอนที่สามเนี่ยเรานั่งสบายสุดเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ในส่วนของเบาะตอนที่สามนะครับ ที่เนี่ยอ่าพับง่ายขึ้นลงง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันเบาะตอนสามนะครับ นี่ครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ นี่เอาให้คนหน้าเอนเบาะมาก็ไม่ติดขานะครับ นั่งเหยียดขาได้สบายมากนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็น ทีเด็ดที่อยากแนะนำในรุ่น MU-X สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้เลยนะครับ ขึ้นลงง่ายด้วยครับ เหยียดขาได้สบายเลย อันนี้ก็มีแอร์ตอนสามให้เหมือนกันนะครับ อ่าในส่วนของตอนสามก็มี belt มาให้ด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับเรามีรถ ของที่เรามีรถให้ทดลองขับนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็นัดหมายมาทดลองขับได้นะครับ อันนี้เราพับให้ดูนะครับเบาะตอนที่สองกับตอนที่สามนะครับพับแล้วจะเรียบแค่ไหนครับนี้นอนดูดาวได้สบายเลยสำหรับรุ่นนี้ กว้างขวางสบายครับ นั่งนั่งสบาย ขับดีประหยัดน้ำมัน แล้วก็ การบำรุงรักษาถูกสไตล์อีซูซุอยู่แล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับ MU-X Active ตัวเริ่มต้นจัดโปรอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับหรือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับที่นี่เลยอีซูซุ ซ.แสงมงคลนะครับค่างวด ถูกกว่าที่อื่นประหยัดไปเป็นหมื่นนะครับท้าให้ลองท้าให้เช็คเลยครับมาได้เลยครับ ฝากต้นด้วยนะครับต้นอีซูซุยินดีบริการนะครับ